สถาบัน แห่งนี้ชื่อว่าสถาบันพุทธทาสและก็สถาบันวิปัสสนานานาชาติ วางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมปีพุทธศักราช 2562 ก็อีกไม่กี่เดือนประมาณเดือนกว่าๆก็จะครบ 2 ปีของการวางศิลาฤกษ์ วัตถุประสงค์ของการก่อตั้ง สถาบันพุทธทาสและสถาบันวิปัสสนานานาชาติ มีวัตถุประสงค์เพื่อการสืบสานปณิธาน ของท่าน อาจารย์บุรพาจารย์ของอาตมาทั้งสองท่านก็คือ หลวงพ่อพุทธทาส พระธรรมโกษาจารย์ แห่งสวนโมกขพลารามวัดธารน้ำไหลอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี และท่านที่สองก็คือ พระพรหมมังคลาจารย์หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุแห่งวัดชลประทานรังสฤษดิ์ ซึ่งบุรพาจารย์ทั้งสองท่านนั้นอาตมาเป็นลูกศิษย์ โดยเฉพาะหลวงพ่อพุทธทาสนั้นท่านมรณภาพไป 20 กว่าปี เกือบ 30 ปี ดังนั้นอาตมาก็เลยจดมูลนิธิสถาบันพุทธทาสขึ้น เพื่อที่จะเป็นสถานที่สืบสานปณิธานของท่านอาจารย์พุทธทาส แล้วก็เพื่อที่จะสืบสานปณิธานของพระพรหมมังคลาจารย์หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุแห่งวัดชลประทานรังสฤษดิ์ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่เหมาะเป็นสถานที่สัปปายะ ในอนาคตจะเป็นสถานที่ที่ญาติโยมทั้งหลาย สามารถเดินทางมาปฏิบัติธรรมมาศึกษาธรรม แล้วก็สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจได้ ญาติโยมท่านใดที่มีปัญหาทางด้านจิตใจ มีปัญหาทางด้าน ต้องการความสงบ ต้องการที่จะแสวงหาความสุขให้กับจิตใจของตนก็สามารถ มา พักแล้วก็มาปฏิบัติธรรมมาศึกษาพระไตรปิฎกณสถานที่แห่งนี้ อาตมาเคยได้รับการแนะนำจาก พระพรหมมังคลาจารย์หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุและก็หลวงพ่อพุทธทาส ท่านอาจารย์พุทธทาสในขณะที่อาตมาเป็นสามเณร ว่าถ้าต้องการที่จะสืบอายุพระพุทธศาสนา อาตมาในอนาคต หลังจากสำเร็จการศึกษาแล้วควรที่จะตั้ง สถาบันเพื่อการศึกษาพระไตรปิฎก ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็อาตมามองว่า ในปัจจุบันนั้น สถานที่ปฏิบัติธรรม ในประเทศไทยนั้นมีน้อยนัก เรามีวัดจำนวนมากมายแต่เราไม่มีสำนักปฏิบัติธรรม ดังนั้นสถานที่แห่งนี้อาตมาจะตั้งให้เป็นสำนักปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะการศึกษาหลักธรรมคำสอนตามแนวพระไตรปิฎกแล้วก็การปฏิบัติตามแนวมหาสติปัฏฐานสูตร ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การสืบสานปณิธานของท่านอาจารย์พุทธทาส ถือว่าเป็นหัวใจในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของอาตมา และก็ในปัจจุบันก็มี พุทธศาสนิกชนจำนวนมาก ที่เป็นชาวต่างชาติโดยเฉพาะในประเทศรัสเซีย ที่ต้องการที่จะมาศึกษาและก็ปฏิบัติธรรมในประเทศไทย แต่เนื่องจาก อาตมาไม่มีสถานที่รองรับอาตมาก็เลยได้จัดซื้อสถานที่แห่งนี้เมื่อ15 ปีที่แล้ว เพื่อที่ ในอนาคตในขณะที่อาตมาซื้อในขณะนั้นเมื่อ15 ปีที่แล้วอาตมามีความคิดว่า สถานที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่ ที่จะรองรับพุทธศาสนิกชนชาว ต่างชาติจำนวนมากจากทั่วทุกทวีป ที่จะมาศึกษาปฏิบัติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เมื่อปีที่แล้วก็คือปีพุทธศักราช 2563 เมื่อครั้งที่อาตมาได้กลับมาเยือนประเทศไทยในเดือนมกราคมแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์ อาตมาได้จัด คอร์สการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามแนวมหาสติปัฏฐานสูตรไปแล้วสองรุ่น ซึ่งสองรุ่นรวมทั้งหมดนี่เป็นชาวรัสเซีย 48 ท่าน ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรม2ครั้งแรกและก็2ครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นก็มีสถานการณ์การก็เรียกว่าการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนา pandemic โคโรนาไวรัสนะอาตมาก็ได้ยกเลิกหลักสูตรการปฏิบัติธรรมไป แต่ในอนาคตหลังจากการ ที่สถานการณ์ การแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนา pandemic โคโรนาไวรัส 19 หมดไปอาตมาก็จะจัดหลักสูตรสำหรับทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศที่สนใจใน การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ดังนั้นในอนาคตอาตมาก็มีโครงการที่ขยายพื้นที่ ก็คือขยายซื้อที่ขยายไปด้านหลังนะ จำนวนประมาณ10กว่าไร่แล้วก็ขยายออกไปด้านข้างอีกประมาณ16ไร่ ในอนาคต ดังนั้นก็จะมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ40ไร่ ด้วยกันเป็นอย่างน้อย ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่สัปปายะแล้วก็ ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ3ชั่วโมงจากกรุงเทพมหานคร แล้วก็ สถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ที่ติด อยู่ชายทะเลมหาสมุทรแปซิฟิก ถ้าเรียกไอ้สั้นลงก็คือเป็นทะเลอ่าวไทย อากาศบริสุทธิ์นะ sea breeze ก็คืออากาศที่มาจากทะเลก็ถือว่า เป็นออกซิเจนที่บริสุทธิ์ เพราะว่าอากาศบริสุทธิ์ในปัจจุบันนั้นในประเทศไทยนี้แทบจะไม่มี ดังนั้นเราสามารถได้รับสิ่งบริสุทธิ์ก็คือธรรมะที่บริสุทธิ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมะที่บริสุทธิ์จากครูบาอาจารย์ ธรรมะที่บริสุทธิ์จากท่านอาจารย์หลวงพ่อพุทธทาส ธรรมะที่บริสุทธิ์จากหลวงพ่อปัญญา ธรรมะที่บริสุทธิ์ จากพระวิปัสสนาจารย์ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คืออากาศที่บริสุทธิ์ ซึ่งเป็นอากาศชายทะเลมหาสมุทรแปซิฟิก อ่าวไทย ญาติโยมท่านใดในอนาคต ที่ไม่รู้จะไปพักผ่อนที่ไหนก็สามารถมาพักผ่อนที่สถาบันพุทธทาสแห่งนี้ แล้วก็ในอนาคตอาตมาก็จะจดในปัจจุบันนี้อาตมาได้จดเป็นมูลนิธิ สถาบันพุทธทาส แล้วก็ในอนาคตก็จะจดเป็นมูลนิธิ สถาบันปัญญานันทะ มูลนิธิก็คือเป็นสถานที่ตั้งของสองมูลนิธิด้วยกัน ก็คือมูลนิธิสถาบันพุทธทาส มูลนิธิที่สองก็คือมูลนิธิสถาบันปัญญานันทะ แล้วก็จะเปิดการเรียนการสอน แล้วก็อาจจะเป็นวิทยาเขต ของมหาวิทยาลัยเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่อาตมาสำเร็จการศึกษา แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ท่านวลาดิเมียร์ปูติน ซึ่งเป็นประธานาธิบดีของรัสเซียสำเร็จการศึกษา อาตมาได้คุยกับทางมหาวิทยาลัยเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแล้วว่าในอนาคตอาตมาอาจจะเปิดสถานที่แห่งนี้เป็นวิทยาเขตเป็น campus ของมหาวิทยาลัยเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กประจำประเทศไทย ในฐานะที่อาตมาได้รับการศึกษาจากประเทศรัสเซีย อาตมาก็อยากจะทำงาน บางสิ่งบางอย่างเพื่อตอบแทนคุณที่ทางรัฐบาลรัสเซียคนรัสเซียได้ให้การศึกษาให้ค่าว่ายน้ำให้ทุนการศึกษาแก่อาตมา แต่สิ่งที่อาตมาลืมไม่ได้ก็คือ บุญคุณของบุรพาจารย์ทั้งสองท่านของอาตมา ที่อบรมสั่งสอนอาตมาตั้งแต่เป็นสามเณรก็คือท่านอาจารย์พุทธทาส แล้วก็บุรพาจารย์ท่านที่สองก็คือ หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุพระพรหมมังคลาจารย์ ซึ่งดูแลอบรมสั่งสอนอาตมาหลังจากที่อาตมาได้ อุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ทั้งสองท่านถือว่าเป็นบุรพาจารย์ที่มีคุณูปการอย่างมหาศาลต่อการ ดำรงเพศสมณะของอาตมา ดังนั้น อาตมาไม่มีปัจจัยไม่สามารถทำอะไรที่จะตอบแทนคุณครูบาอาจารย์ที่มรณภาพและ ละโลกนี้ไปแล้วได้ ด้วยการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะที่เป็นศิษย์ แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะที่เป็นพุทธบุตร บุตรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการทำงานด้วยการถวายชีวิต แล้วก็ทุ่มเททำงานเพื่อสถาบันพุทธทาสและสถาบันปัญญานันทะให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดังนั้นญาติโยมท่านใดที่มีจิตศรัทธาก็สามารถให้การสนับสนุนได้ การสนับสนุนที่ดีที่สุดก็คือการเดินทางมาเยี่ยม ในขณะที่อาตมายังอยู่ที่ประเทศไทย แต่ถ้าอาตมาไม่อยู่ในประเทศไทยก็มีพระภิกษุสามเณรที่คอยดูแลสถาบันพุทธทาสและสถาบันปัญญานันทะแห่งนี้ ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป การรักษาพระพุทธศาสนา ของเราจะดำรงคงอยู่ได้ด้วยการศึกษาพระไตรปิฎก ด้วยการศึกษาพระพุทธวจนะก็คือหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีมาในพระไตรปิฎก พระภิกษุ สามเณรอุบาสกอุบาสิกาต้องมีความชัดเจน ในเรื่องความรู้ ที่มีมาในพระไตรปิฎกหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มีมาในพระไตรปิฎก ดังนั้นสถาบันแห่งนี้สถาบันปัญญานันทะสถาบันพุทธทาสและสถาบันปัญญานันทะ ในอนาคตจะเป็นสถานที่รองรับ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายเป็นสถานที่รองรับ ผู้สนใจในการศึกษาหลักธรรมคำสอนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ อีกจำนวนมากที่จะเดินทางมาศึกษาณสถานที่แห่งนี้ ดังนั้นญาติโยมทั้งหลาย ถือว่าตอนนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีที่พวกเราทั้งหลายจะได้มีสถานที่ที่เราสามารถมาพักผ่อนหย่อนใจ มาสามารถมาพักผ่อนหย่อนกายได้ ด้วยการที่เรามาร่วม กันสนับสนุนสร้างสถาบันพุทธทาสและสถาบัน วิปัสสนานานาชาติและสถาบันปัญญานันทะ ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปเพื่อความดำรงคงอยู่ของพระพุทธศาสนาตราบนานเท่านาน จนกว่าโลกนี้จะหาไม่จนกว่าพวกเราทั้งหลาย จะบรรลุมรรคสี่ผลสี่และพระนิพพานหนึ่งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาตมาก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ จงบรรลุมรรคสี่ผลสี่และพระนิพพานหนึ่งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอนาคตการอันใกล้นี้เทอญขอเจริญพร